ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Brother F e Sports นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนคอมโบดาบซูซุยและผลน้ำแข็งนะครับ ก็มา superhuman นะครับ ก็ step ก็จะประมาณนี้นะครับอืม มีสองดาบนะครับ อาจจะเอาบอสหรือว่าไม่ตายนะครับ เพราะว่า แต่คอมโบก็ถือว่าเอาไปสู้คนอื่นได้นะครับ จะใช้ skill C หรือว่าจะ skill V ของ ของแข็งก็ได้นะครับหนึ่งสองสาม นะครับ แค่นี้นะครับ ก็ damage ก็สองหมื่นกว่าเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น ดาบที่แรงพอสมควรเลยนะครับแต่ว่า skill ไม่ได้นะครับ แต่ว่า skill ที่แบบก็ จะ เสริม เพราะว่า การเล่น skill ได้อะไรนะ อืม add มากันได้นะครับ ชื่อ F I T นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงสอนเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ